สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ สิ้นสุดการรอคอยกับรถสภาพนางฟ้า มือเดียวป้ายแดงตัวท็อปสุด MG GS 1.5 Turbo X Sunroof ปี 2018 ใหม่ที่สุดครับ มือเดียวป้ายแดง เลขไมล์หลักหมื่นครับ ไม่มีอีกแล้วกับราคา 299,000 บาท ซื้อสดไม่บวก VAT ไม่มีค่าโอนใดๆทั้งสิ้น ด่วนเลยครับ จองเข้ามา 3,000 บาท รอรับรถเลย ด่วนนะครับ ย้ำนะฮะ ส่วนจัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มครับ คันนี้สีขาว 1.5 ตัวเทอร์โบ สวยๆเลยนะครับ ตัวยอดนิยมเลยนะครับ มีมาแบบนี้รับรองไม่เกิน 1-2 วันไปแน่นอนครับ อย่ารอช้าครับกับรถคุ้มค่าคุ้มราคา SUV ขนาดไซส์ใหญ่ สวยๆ ประหยัดและแรงสุดในรุ่นเลยนะครับ push start มาพร้อมนะครับซันรูฟมีให้ เบาะหนังสวยๆ ใสๆ คอนโซลดำตัดเงา สวยงามมากเลยนะครับ เบาะหนังไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยเลยนะครับผม คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่อยู่รามอินทรานะครับ โอ้โห แอดมินอยากให้ทุกท่านได้รีบจองเลยครับ ไม่ทันแน่นอนย้ำเลยนะครับ ตัวนี้ 1 ใน 10 1 ใน100เลยนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ 1 ในล้านเลยแล้วกันนะฮะ สวยจัดมากๆเลยนะครับ รถศูนย์ MG โดยตรงนะครับ สวยๆเลยนะครับ 1.5 เทอร์โบ คันนี้กับ MG GS ครับ ไมล์ 65,000 กิโล มือเดียวป้ายแดงตัวท็อปสุด ย้ำนะครับ ต่างจังหวัดรีบเลย หรือว่าใครอยู่ใกล้ไกลในกรุงเทพก็รีบเลยนะครับ อย่ารอช้ากับตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ สมรรถนะสูงสุดเลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับด่วนๆครับ 088 584 5375 ครับ ขอคนพร้อมนะครับผมขอคนพร้อมโอนมัดจำเลยนะครับ